โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยเลยผมนะ ก็ในวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกม Sniper ทรี ดี Assassin นะครับผมนะ เกม เกมนี้แบบมัน มัน มันก็แนวแบบส สไนเปอร์ ใน ในตำนานนะครับผมนะแบบนัก นักฆ่าเออ อันนี้ อันนี้ก็คือปืนของ ของผมนะครับผมนะเนี่ยดูมัน มัน มัน มันมีหลาย มันมีหลายหมวด หมวด โอ้โห หมวดหมู่ปืนเลย ดู สไนเปอร์ ดูปืนสไนเปอร์ เอ ดับเบิลยู เห็นไหมคนดูมัน มันแบบมี มีเยอะเลย มัน มันจะตะ มันจะเปลี่ยนไปทีแบบละ ละ ละ tier นะ tier หนึ่ง tier สอง แล้วก็ tier สาม แล้ว แล้วก็ แล้วก็ขึ้นขึ้นไป อันนี้ อันนี้ก็ไรเฟิล ก็ตามนี้นะคนดู โอเค แล้ว แล้ว แล้วก็อันนี้ อันนี้อีกอันนึงนะผมนะ เป็น เป็นปืนลูก ลูก ลูกซองนะผมนะ โอเค นี่ แล้ว แล้วนี่ก็ปืนพก แล้ว แล้วแล้ว แล้วนี้ก็เป็นแบบส special โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกิจกันนะ โอเค อัน อันนี้คือ take take down the the shooter นะ โอเค เดี๋ยวเรา start mission นี่ โอเค มันวิ่งหนีอะไรวะ running the shooter นี่นี่เห็นแล้ว เอา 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 หาย เอามัน เอามันอยู่ไหนวะ เอา เอา เอาหาย เกมบั๊กเหรอ เอาไหนวะ เฮ้ย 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 เอา เอาตายเลย มัน มันมองไม่ มันมองไม่เห็นนะ โอเค เอาใหม่ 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 ไหนวะ เห็น เห็นตัวละ ให้ ให้มันออกมาก่อนนี่เห็นแล้ว ถือปืน เอ เค มา โอ้โห นี่ สโลนิดนึง แล้วก็ ปะ โอ้โห ตายเลย โอ้ออฟเกมบ้างเออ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 โอ้โหดูดูดูโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเล่นอีกสัก สักมิด mission โอเค plant bomb โอเคมา นี่อะไรเนี่ย plant bomb take out man market อะคอ คืออะไรวะ โอเค นี่เห็นไหม call call phone ฮอ holder อะไรวะ call phone ไหนไหนไหนวะ คนที่ถือมือถือนี่ไง หนึ่งสองสาม ไป ตายเลย โอเค ตา ตานี่เกม เกมไม่ไม่บ้าโอเค สวยเลย โอเคโนเดียว เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ดู ดูนี่เห็นไหมดูตอน ตอนนี้ผมผมผมยังอยู่เมือง เมืองที่หนึ่งอยู่นะ เห็นไหมดู ดู ดูแต่ละเมืองดิ อันอันที่อันที่อันที่สิบสี่สองแปลว่า coming soon กำลังมา โอเค เดี๋ยวเราไปต่ออีก อีก อีก mission น่าจะเป็นมิด mission สุด สุดท้ายแหละ Under the Spy Kill the Spy โอเค กดเริ่มเลย โอเคมาแล้ว บอกทริกเกอร์บอกว่า green backpack นี่ไง หนึ่งสองสาม พ่อง เลดวายเลย โอ โอเค สวย โอเค โอเค ผมใคร ใคร ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยผมนะ โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนผมสวัสดีครับ